สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่นะครับ ก็ จะมาขออนุญาตแนะนำ เพื่อการศึกษาและก็สะสมวัตถุมงคล หลวงปู่คำมีพ.ศ. 2517 ซึ่งเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ถึงแม้ตอนนี้จะมีราคาเช่าหาที่ ยังไม่สูงมากนัก หลักร้อยต้นๆในเหรียญทองแดง รมดำแล้วก็ หลายๆร้อยในเหรียญทองแดงผิวไฟ หลัก พันกว่าบาทใน เหรียญนวโลหะ แล้วก็เหรียญที่เป็นที่นิยมจริงๆก็คือเหรียญเนื้อเงิน ซึ่งทะลุหมื่นกว่าบาทไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีข้อข้องใจของ เพื่อนๆสมาชิกซึ่ง สอบถามผมมาว่า เหรียญนวโลหะเนี่ยมันมีแบบไม่ต่อโค้ดไหม วันนี้ผมก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับมาจำแนกแยก เหรียญ รุ่นนี้ ใน เนื้อต่างๆนะครับก็คือมี เนื้อเงินเนี่ยไม่ได้เอามาลงให้ชมนะครับเพราะว่า ตอนนี้เหรียญเงินเนี่ย บอกตรงๆเลยว่า ผมไม่มีเหลือเลย มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมานิมนต์ไปหมด ผมเคยผ่านมืออยู่ประมาณ2เหรียญแค่นั้นเอง ก็หมดไปแล้วตอนนี้ก็เหลือ ที่สะสมไว้ก็มีแค่นวะ โลหะแล้วก็ ทองแดงผิวไฟแล้วก็ทองแดงรมดำนะครับซึ่งจำนวนการจัดสร้างเนี่ย เหรียญเงินเนี่ยสร้างแค่99เหรียญมันจึงหายากพอสมควร แล้วเหรียญนวโลหะสร้าง299เหรียญ ก็พอมีพบเห็นบ้าง แต่ก็นานๆ เหรียญทองแดงผิวไฟนี่สร้าง 2,000 เหรียญ นะครับ ก็ ยังมีให้เห็นอยู่ ที่มีเห็นบ่อยก็คือเหรียญทองแดงรมดำซึ่งสร้าง 2,999 เหรียญก็ถือว่ามีจำนวนมากพอสมควรใน วัตถุมงคลของหลวงปู่ซึ่ง ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากนัก ส่วนใหญ่ก็ จะมีสมาชิกเพจเก็บเหรียญหลักๆเนื้อหลักๆกันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกพิธียาวนานมาก อย่างที่ประวัติการจัดสร้างเนี่ยผมก็ได้พูดไปหลาย รอบแล้วนะครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้ก็มี ประสบการณ์พอสมควร จากคนรุ่นเก่าเล่าให้ฟัง แล้วก็คนรุ่นใหม่ ในปัจจุบันนี้ก็ได้นำเอามาเล่าให้ฟังในหน้าเพจ อยู่บ่อยๆ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ มันมีจำนวนเยอะ แล้วก็ ราคาไม่แพง ส่วนใหญ่เขาก็นิยมให้เด็ก ให้เพื่อน หรือแจกคนใกล้ชิดใช้ มันก็เลยทำให้ หลายๆคนนำไป ใช้แล้วมีประสบการณ์ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ผมจะพูดถึง ไล่ตั้งแต่เนื้อนวโลหะ กับทองแดงผิวไฟเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง บางคนสับสนว่าเป็นนวโลหะไม่ต่อโค้ด จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เหรียญนวโลหะเนี่ย ผมจะพูดให้ฟังเลย นะครับเหรียญนวโลหะจุดแรกเลยที่เราพิจารณาว่าเป็นนวโลหะก็คือ การตอกโค้ด เหรียญนวโลหะนะครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยเหรียญนวโลหะต้องมีโค้ด จริงๆโค้ดเนี่ยจะตอกเลข96แต่ว่าเลข6นั้นมันตอกไม่ติดนะครับจะตอกส่วนใหญ่จะตอกจะเป็นเลข9และจุดหนึ่งที่สำคัญเลย นี่ครับ นี่ครับ2517เลข1ต้องมีขีด เลข1ครับต้องมีขีด นี่นะครับเลข1ต้องมีขีด ถึงจะเป็นนวโลหะนะครับ ผิวพรรณวรรณะของเหรียญ นวโลหะมี3แบบก็คือ อมเขียว นะเป็นผิว อมเขียว นี่ครับผิวอมเขียว นี่นะครับผิวอมเขียว นะนี่คือนวะขนาดแท้เลย ผิวอมเขียวผมหยิบให้ดู นี่1ต้องมีขีดนะครับ1ต้องมีขีด นะ1ต้องมีขีด ทุกเหรียญที่เป็นนวะนี่ก็เป็นนวะ นะนี่นวะอมเขียวเหมือนกันนะครับ นวะอมเขียว นี่ ให้ดูนะครับเลข1ต้องมีขีด นี่คือบล็อกนวะโลหะนะครับ อันนี้จะออกแดงนะครับเป็นผิวไฟเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็น เหมือนเป็นผิวไฟเลยนะครับแต่ว่าต้องจุดที่สังเกตตัวเป็นนวะก็คือ1มีขีดนะ เลข1 นี่เลข1จะมีขีดนะ1ต่อ7เนี่ยจะมีขีด แล้วก็ต่อโค้ดนะครับนะ แล้วจุดที่พิจารณาอีกจุดหนึ่งเผื่อวันข้างหน้ามีเก๊หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่า ตรงใต้เลข9นะครับ มันจะมี เส้น กลุ่มเส้นเล็กๆเล็กๆอยู่ จะมองไม่เห็นนะ นี่ นะพอเห็นนะครับพอเห็นนี่ ใต้เลข9เนี่ยจะมีทุกองค์ นี่ นะ ใต้โค้ดเลข9ลงมาเนี่ย ต่อไป ที่เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญทองแดงผิวไฟเนี่ย บางคนก็ นำไปเล่นเป็นเหรียญนวโลหะไม่ต่อโค้ดนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นทองแดงครับ เป็นทองแดงผิวไฟเพราะว่าอะไร หนึ่งก็คือไม่มีการต่อโค้ด สองก็คือ เลข7กับเลข1นะครับเห็นไหมครับ จะว่างเปล่านะครับไม่มีขีดนะครับ นะ อันนี้คือทองแดงผิวไฟนะครับ อาจจะพบเจอน้อยกว่าทองแดงรมดำ นะ แต่จุดสังเกตที่เราเล่นหากันก็คือทองแดงผิวไฟเนี่ย ก็คือ1ไม่ต่อโค้ดแล้วก็2 1กับ7นี่ไม่มีขีดนะครับ อันนี้ก็ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ เรียนรู้กันนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็น ทองแดงรมดำนะครับก็จะออกผิวสวยๆเลยเนี่ยก็จะออกเป็นผิว น้ำมันก๊าซนะครับเนี่ยครับ นะ อันนี้จะเห็นเจอพบเจอบ่อยราคาก็ยังไม่แพงนะคนก็จะ ส่วนใหญ่คนก็จะนำรุ่นนี้ไปคล้องกันเยอะ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีการต่อโค้ดและเลข1กับเลข7ก็ไม่มีขีดนะ ก็จะเป็นบล็อกทองแดง1กับ7ก็ไม่มีขีด สำหรับเหรียญทองแดงเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ จะมีจุดพิจารณาที่ผมจะจดจำไว้ก็คือเผื่อวันข้างหน้ามันมีเก๊นะครับ เนี่ยครับถ้าเราตะแคงดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงร้อยเนี่ยครับนี่เห็นไหมถ้าใครตะแคงดูนะ ตรง100 ปีนะครับจะมีเส้น ขนแมวเล็กๆบางๆนี่พาดมาถึงองค์หลวงปู่ จริงๆแล้วมันต้องตะแคงนะครับนี่ถ้าไม่ตะแคงจะไม่เห็น แต่จริงๆแล้วมีทุกเหรียญนะครับไปตะแคงดูไม่ว่าจะสึกหรือไม่สึก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสวยหรือไม่สวยนะครับ จะมีนะครับแล้วก็เส้นริ้วจี และบริเวณริ้วจีวรนะครับในบริเวณบน สังคติเนี่ย จริงๆถ้าเราส่องดูแล้วเนี่ยจะเห็นรอยเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่น ระยิบระยิบเนี่ยอยู่บนเส้นนะบนสังคติ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกมมาจะทำได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็พิจารณาไว้2จุด นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิจารณาจากขอบตัด นะขอบตัดผมถ่ายรูปให้ดู แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูขอบตัดทั้ง3เหรียญ ก็คือเหรียญนวะเหรียญทองแดงผิวไฟแล้วก็เหรียญทองแดงรมดำนะครับ จริงๆแล้ว วัตถุมงคลของหลวงปู่รุ่นนี้ก็ ออกแบบได้สวยงามนะครับออกแบบได้สวยงาม ก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์แล้วก็ น่าใช้ ส่วนตัวผมเองก็สะสมอยู่เรื่อยๆในสภาพสวยนะครับสภาพสวยๆเนี่ย ผมก็จะสะสมอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ผมยังถือว่าเป็นของดีราคาเบา วันข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับเผื่อมีใคร นี่ครับนวะนะครับ 1-7 นะครับเห็นไหมครับมีขีดอยู่ เพราะนั้น แยกแยะ ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆให้ศึกษาแล้วก็สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีอีกหนึ่งรุ่น จริงๆแล้วมีคนสอบถามผมเยอะ ว่าทำไมถึงมาสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ ผมก็บอกไว้ว่าก็เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งมันต้องเกิดจากตัวเราศรัทธาก่อนนะครับในการที่เราจะสะสมวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ รุ่นใดรุ่นหนึ่งหรือองค์ใดองค์หนึ่งก็ฝาก ติดตามเพจหลวงปู่คำมีแล้วก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีรุ่นพ.ศ. 2517 สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ